ก่อนจะไปเข้าคลิปกันนะครับนะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วย สวัสดีคุณผู้ชมครับผม และวันนี้อยู่ในเกม Slendrina อะไรไม่รู้ต่อจากนั้น เกมนี้ลดเสียงไม่ได้นะ เออ ดูเกมไปแล้วกันนะ เสียงผมไม่ต้องใส่ใจมาก แน่นอนว่ากูต้อง easy ถ้าไม่ได้ easy กูเล่น <laughs> ไม่จบมาบอกเลยอังกฤษกูก็อ่านไม่ออกเออไปเอามานั่น จัดไป ลดเสียงไม่ได้นะครับนะ กูต้องทำอะไรก่อนวะ อ๋อ เดินไปนี่ก่อน อะไรอะโคมไฟ อ๋อ ต้องหากุญแจอีก หลายเรื่องยังวะ อย่านะมึงอย่านะ มีเหี้ยอะไรไหมเนี่ย อีกทางอีกทางเออ อ๋อรถ เก็บกุญแจ ผมเทสมาก่อนแล้วนะนิดนึง มันเป็นกุญแจคนละที่เว้ย กูเสียอี Slendrina ไอ้เหี้ยแม่ง จะผูกว่าตอนไหนก็ไม่รู้อะ โคนหินนี่เหรอ มีอะไรวะ มันให้กูทำอะไรกับหิน บ้าหรือเปล่าเหี้ย มันมีอะไรสัตว์ หรือว่าไอ้นี่วะ อะไรของมันอะปัญญาอ่อนชิบหายเลย กูงงนะเนี่ย มาเดินไปก่อนเดินไปก่อน เฮ้ยอีสัตว์โอ้ย อีควายแม่ง มาแบบนี้กูตกใจอ่ะ ด้านไหนวะ เออให้มาทางนี้ เฮ้ยอะไรวะ อ๋อป่าเฉยๆเหี้ยตกใจ ไปทางนี้ไปทางนี้ เดินตรงไปเลย อย่านะมึงอย่านะ บ้านคนว่ะ ผมไม่ได้ยินเสียงเหี้ยอะไรเลยนะจริงๆ เฮ้ยเหี้ย Slendrina นี่ว่ะ Slendrina คุณยายวะไอสัตว์ สำรวจบ้าน มาถูกแล้วมาถูกแล้ว กล่องเหี้ยอะไร เหี้ยมีเหี้ยอะไร โอ้ขนลุกไอ้เหี้ยแม่ง กูขนลุก อย่านะมึงอย่านะ เปิดออกผีอ้าวอุ้ยอุ้ย โอ้ยผีจริงด้วย อีควายแม่งตกแจ้งมาอย่างงี้ไง อ๋อ ต้องเก็บกุญแจ7 ดอกแล้วมั้ง เดาล้วนๆไอ้สัตว์ มั่วล้วนๆด้วย อะไรวะ มาแค่นี้เหรอ โอเค มาแค่นี้ก็แค่นี้ไอ้สัตว์ โอ้โห ทำไมมาหลายที่ยังวะ โอ้ยตกใจเหี้ยแม่ง เปิดแต่ละทีหัวใจจะวาย ไปด้านนี้ไปด้านนี้ ใช่ไหม โค้งอีกหน่อย โค้งอีกหน่อย เออ ประมาณนี้ ไป ถ้าเกมไม่มีแผนที่ทำยังไงวะเนี่ย เดินมั่วดูทรงแล้ว กูเสียวคุณยายไหนเหี้ยแม่ง คุณยายจะอยู่ไหมวะ เฮ้ย โอ้ย Slender Man วิ่งขึ้นมาเลยนี่อ้อปิดประตูหน้าอีก โอเค กูไปเข้าก็ได้ไอ้สัตว์ ไม่มีเหี้ยอะไรนะ อย่านะมึงอย่านะ กูต่อยนะไอ้เหี้ยแม่ง ถ้ามึงมาล่ะ อ้าว รหัสอะไรเหี้ยอะไรวะเนี่ย สุดยอดเลย อะไรนี่ โอ้ยเหี้ยแม่ง อย่านะ อย่านะมึง กูต่อยนะไอ้เหี้ย ไม่มีเหี้ยอะไรด้วย เฮ้ย Slendrina พ่อมึง มาหาพ่อมึงเหี้ย เฮ้ย โอ้ยอีสัตว์ โอ้ย เผลอไม่ได้เลยนะมึง กูแจกละ เอ้า รหัสอยู่ไหนวะ ไม่มีก็ไม่เปิดแม่ง ไปดีกว่า โอ้ ไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน จะไป กูเสียวคุณยายนี่เหี้ยแม่ง จะมาตอนไหนวะ มองซ้ายมองขวา เอ้า มาแล้วอันนี้ ไม่ได้แล้วอะไรวะ ต้องการเหี้ยอะไรกูเนี่ย ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ควาย อุ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้ ตีหน้าแม่งเล่นกูแล้ว อะไรวะนั่นอะ ท่อนเหล็กเหรอ ให้กูงัดหน้าผีหรือเปล่า ไม่รู้เว้ย ไปที่ต่อไปก่อน ไปบนก่อนแล้วกัน แม่งเขาเยอะเยอะที่แม่งไอสัตว์ เฮ้ย ในป่ามีอียายวะ มีอีแก่ไหมเนี่ย อย่าละมึง อุ้ย อุ้ย ไม่มีอีแก่ มีอีสตรีหน้าไอ้ควาย มาทีแม่งตกใจที <laughs> คุณยายมันมีอยู่แล้ว แต่ว่ามันอยู่ไหนนั่นแหละ กูรอนี่แก่อย่างเดียวตอนนี้อะ โอ้โห ในเต็นท์มีอะไรวะ อุ้ย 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 อีควายเอ้ย เหี้ย มาหาพ่อ โอ้ย ตกใจแม่ง อยู่ดีก็โผล่มา อะไรวะ เอ้า กูติดบั๊ก สรุปแล้วกูต้องกลับไปที่บ้าน อุ้ย อีฟัด พ่อมึง มาหาพ่อมึงดิ โอ้ ตกใจ มาผมตัดมานี่เลย ไม่รู้ว่าใช่ไหมแม่งกูภรรยามาหลายที่แล้ว ไม่ใช่อีก ไอ้ควายก็ต้องไปไหน ไอ้สัตว์ Slendrina ต่างออกมาอีกแล้ว เพื่อนมึงหนีเหี้ย เฮ้ย งัดได้ปะ โอ้ ของว่าง ไอ้สัตว์ ของว่างอ่ะ ให้กูอ่ะ ดูมันทำอ่ะ อะไรวะ เอาจริงดิ โอ้ เกมอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยแม่ง เอาออกไปได้ด้วย โอ้ แล้วออกไปได้ ไอ้สัตว์ตกใจหมด โคตรเหี้ยเมื่อกี้นี่ กูมาทำไมเลยอะไรประมาณนั้นอ่ะ <laughs> ควายเอ้ย ควาย เกมเหี้ยแม่ง ให้กูดีใจฟรีอ่ะ เฮ้ย อะไรวะ โอ้ ตกใจก็ ตกใจแค่นี้กู กุญแจอีกหนึ่งดอก อร่อยรอเลย โขดหินมันคืออะไรวะ กูงงอ่ะ มันทำไมมันถึงให้วงกลมวะ เอานี้งัดได้เหรอ งัดได้ เอ้ย อีสัตว์ ข้างคุณยายทั้ง Slendrina กูวิ่งเนี่ยฮะ รอพ่อมึงดิ อีสัตว์ อีแก่มาจริงด้วย วิ่งดิครับ รอเหี้ยอะไรล่ะ อีแก่มาก็วิ่งดิ มาหาพ่อมึงดิ อีสัตว์เอ้ย ให้กูเดินดีๆไม่ได้เลยไง เหมือนว่างอะอีเหี้ยแม่ง อะไรนี่ ถังน้ำมันก็มา ไอ้ควาย อีแก่ก็มาอีกแล้ว ไปครับวิ่งฮะ รอพ่อมึงดิ กูต้องไปในต่อเดียวเนาะ กลับหลังหันผิดทางผิดทาง โอ้ยอีแก่ โอ้ยอี Slendrina พ่อมึง มาหาพ่อมึง มาจากไหนเยอะแยะวะ ผีแม่งเฮี้ยนชิบหาย เอาเวรกรรมมาผิดทางอีก ต้องไปไหนก่อนวะเนี่ย ไม่รู้ วิ่งก่อน วิ่งก่อนตอนนี้ โอ้แม่งผีรุมอ่ะ โอ้วิ่งดีกว่าวิ่งดีกว่า ยืนดูหาพ่อมึงดิ ผีรุมกูอะไรวะ โอ้ กูตรงก่อนกูตรงก่อนแล้วกัน อีกคุณยายอยู่ดีก็โผล่มาแม่งมาจากไหนวะ Slendrina แม่งก็มาที่ถี่ มาถี่แล้วกูเจ็บมืออ่ะ กูเล่นจนเจ็บมืออะตอนนี้ ไอหินเหี้ยนี่ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ทำมาทำเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยสเตทสเตท อีควาย โอ้มึงตกใจมาแต่ละทีไม่ตกใจทุกทีเลยเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยอย่านะมึงอีแก่เพิ่งมานะ วิ่งครับผีมันจะหอยเว้ามันแห่มาจริงด้วย อะไรวะกูทำไปทำไมเนี่ย ไม่รู้ละที่แน่ๆอีแก่มาแน่นอน วิ่งด่วนครับวิ่ง แก่มาแน่นอน คงไม่รอมันใช่ไหมเออรอมันทำเหี้ยอะไรล่ะ โอเคกูไปแถวนี้ดีกว่า ไอ้โขดหินนี่มันคืออะไรวะ แน่แน่ อีควายแม่งด่ากูอีกแล้วจะเอากูให้ได้ Slendrina แม่ง เอากูต้องไปตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปห้องน้ำก่อนเว้ย เออ อย่านะมึงอย่านะ เฮ้ยอีสัตว์โอ้ยกูเสียวอีแกไม่ใช่มึง โอ้เหี้ยแม่ง Slendrina กูตีน่ะ สวย เฮ้ยเฮ้ยอีแกอีแกอีสัตว์ โอ้ มาหาพ่อมึงดิเฮ้ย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  หมดไหมหมดไหมหมดไหม หมดหมดสวย ไปแล้วรอบนี้ Slendrina แม่งยืนรอกูเลยอ่ะ มึงไม่ต้องรักกูขนาดนั้นก็ได้ไอ้สัตว์อ๋อบอก ก็เพิ่งบอกอย่ารักกูขนาดนั้นมึงขนาดพ่อ ต้องทำอะไรต่อวะ ชิบหายแล้ว เปิดดิรอพ่อดิ เอออีกินยาอยู่ข้างนอกไอ้สัตว์ รหัสอะไรวะ โอ้ ชิบหายแล้วเกมนี้มันทำจากอะไรวะเนี่ย มึงยากเกินก่อเหตุแล้วเนี่ย ถ้าคุณยายอยู่ข้างล่างนี่ก็สวยแล้วนะ เฮ้ย Slendrina อยู่ข้างล่างไม่ใช่คุณยาย เออ สัตว์แม่ง ผมตัดก่อนดีกว่าวะ กูโดนอีแกไล่ แกมันไล่กูอ่ะตอนนี้อ่ะ วิ่งรอบบ้านแล้วไอสัตว์ ไม่สนใจมึงแล้ว กูวิ่งรอบบ้านแล้วเฮียแม่ง อะไรก็ไม่รู้อ่ะ Slendrina แม่งก็ดักตรงนี้อีกอ่ะอีแกอยู่ตรงนี้อีกอะไรวะ กูต้องทำยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะวิ่งให้มันงงก่อน ไม่รู้วิ่งให้มันงงหรือวิ่งกูงงตอนนี้น่ะ กูต้องจำทางไว้ได้อยู่ฝัดเอ้ยไล่กูทำเหี้ยอะไรวะ เหมือนว่างแม่งอีแกน่ะ กับอี Slendrina หัวควาย มาละมาละมาละ อย่านะมึงอย่านะ ไปไกลตีนเหี้ย Slendrina ดักนี่กูน็อกเกมจบเลย ปิดประตูดิเออ อย่านะมึงอย่านะ อ้าวมีห้องลับไอ้ฝัดก็ไม่บอกกู อุ้ยอีสัตว์ Slendrina ดักแม่งยันหัวมันบันไดไอ้เหี้ย ดอกสุดท้าย กูไปหาแป๊บ กูไม่ต้องหาละเอ้ยอีสัตว์อี Slendrina โอ้ยอีควายแม่ง ไม่ให้กูพักเลยอะไรวะ เอ้ากูต้องหาเอาดีนี่หว่า แล้วมันอยู่ไหนแล้วโถเอ้ย กูรู้ว่าอยู่ในรูปอะตกใจหมด ยายอี Slendrina นี่แม่ง น่ารำคาญเหี้ยแม่ง ไล่ขวดกูอยู่ได้ เอ้ย ผมยังผ่านมันไม่ได้เลยอะตั้งแต่เล่นมา ใจเย็นใจเย็น ผมหารหัสมาแล้วนะครับนะ จะบอกว่าผมหารหัสมาแล้ว ดู 5370เอา เฮ้ย เฮ้ยไอ Slendrina พ่อมึง กูได้รหัสเฉยไอสัตว์ไปรู้53708อะไรสักอย่างนี่แหละ สร้างแม่งไปก่อนละตอนนี้ go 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 ด่วนเลย โอ้โห เกือบไม่ผ่านเกือบไม่ผ่านไอ้เหี้ยแม่งเกมโคตรระทึก โอ้ กูรหัสได้นี่มึงใส่กูเลยนะไอ้ Slendrina ควาย อีแกมึงอย่าเพิ่งมานะ อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา ให้กูผ่านเถอะ กูเล่นมานานแล้วควาย กดเลย สวย คืออะไรวะ เฮ้ยเท่านี้เหรอเออ อะไรเท่านี้เหรอ เอ้าแม่กูทำอะไร อ้าว ก็ต้องเอาเลือดให้มึงแดกใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ยอีสัตว์เอ้ย คืออะไรวะ กูต้องเริ่มใหม่ใช่ไหม กูต้องเดินออกจากบ้านไอสัตว์ เออ ต้องไปหาสูตรอยู่เรื่อยเลย จบสักที แม่งไอ้เหี้ยแม่ง <laughs> คืออะไร มึงมือตามึงมือตา อ๋อฟื้นจบ <laughs> อีสัตว์ก็จะเล่นจบ ไอ้เหี้ยแม่ง ปวดหัวเลยกู โอเค